สวัสดีทุกคนค่ะ วันนี้ที่ 25 สิงหาคม 2568 เป็นวันที่ดาวพุธเนี่ยจะย้ายจากราศีกรกฎไปอยู่ที่ราศีสิงห์นะคะ ในคลิปนี้เป็นของชาวราศีธนู เดี๋ยวเรามาดูว่าถ้าดาวพุธย้ายไปแล้วเนี่ยจะมีผลอย่างไรบ้างกับชาวราศีธนูนะคะ วันที่ 25 สิงหาคมเนี่ยดาวพุธจะย้ายจากราศีกรกฎไปอยู่ที่ราศีธนู อยู่ที่ธนูเนี่ยจนถึงวันที่ 11 กันยายน 2568 นะคะ ย้ายไปแล้วเนี่ย เขา ย้ายไปเนี่ยเขาได้เกณฑ์ทางโหราศาสตร์คือ เป็นราชาโชค แต่ทีนี้เขาจะพ่วงอีกตำแหน่งหนึ่งคือถ้าดาวพุธ มีตำแหน่ง ที่ 9 มันจะไปเข้าในหลักเกณฑ์ของเป็นพินทุบาท พินทุบาทคือมีความร้อนอกร้อนใจ แต่ทีนี้แต่ละคนน่ะ จะร้อนอกร้อนใจกันยังไงอ่ะเดี๋ยวมาดูกัน ดาวพุธของคุณน่ะเป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนิ กับกัมมะไปอยู่ในสุภะ ปัตตนิอยู่สุภะอยู่ในสุภะใช่ไหม บางคนน่ะคู่ครองอ่ะอาจจะมีความสุข จะมีความสุขแบบไหนอ่ะก็ต้องไปดูนะว่า สุขแบบไหนของแต่ละคนมันก็แตกต่างกันไปนะ แต่ตัวคุณก็อาจจะ มีความกังวลใจเลยหรือเปล่าต้องดูนะคะ หรือมีความเจริญก้าวหน้า หรือ ความเจริญก้าวหน้าเนี่ยก็มองอย่างนี้ บางทีคู่ครองคุณอาจต้องไปรับตำแหน่งใน อยู่ที่ต่างถิ่นต่างแดนไหม คุณอาจจะมีความกังวลใจเกิดขึ้นได้ว่า เอ้ย ไปแล้วที่นั่นเป็นยังไงบ้าง จะปลอดภัยไหมหรืออะไรไหมของแต่ละคนนะคะ ความกังวลความร้อนอกใจเนี่ยคือมันแตกต่างอยู่แล้ว ลองไปปรับใช้ดูนะ แต่มันก็มีเป็นความเป็นราชาโชคด้วยไง ถึงจะมีความร้อนอกใจ เพราะว่าถ้าเขาได้ตำแหน่งก็อาจจะได้ตำแหน่งนี้มาง่ายๆก็ได้นะ ต้องดูนะคะ หรือบางคนเนี่ยจะมีการชอบไปทำบุญสุนทาน แล้วก็ มีการเขาบางคนอาจจะช่วยเหลือ ตัวคุณด้วยเหมือนกัน ทีนี้การช่วยเหลือตัวคุณเองเนี่ยบางทีเนี่ย เขาอาจจะมาช่วยคุณง่ายๆ โดยที่คุณไม่ต้องไปขอความช่วยเหลือก็ได้เขาอาจจะมีอะไรมีอะไรเขาช่วยไหมอย่างเงี้ย บางทีเราไม่ต้องการความช่วยเหลือจากเขาเนี่ย เราก็อาจจะปฏิเสธเขาก็ได้ อาจจะทำให้เฮ้ย เขาจะมีความรู้สึกอะไรยังมา มีความรู้สึกอะไรไหมที่จะมาช่วยเราทำงานแล้วอะไรเงี้ย คือจริงๆอะตรงนี้นะก็มองว่าอย่างนี้ว่ามันอาจจะมีทั้งเรื่องดีทั้งเรื่องไม่ดีผสมกันได้เนาะ เพราะว่ามันเป็นทั้งราชาโชคและเป็นพินทุบาทด้วยค่ะ ก็ต้องดูดีๆนะของแต่ละคน แล้วมันเกี่ยวข้องดาวพุธเนี่ยนะก็ว่ามันเรื่องของคำพูดนี่แหละ บางคนนะก็ต้องกลับไปดูว่าคำพูดของแต่ละคนน่ะคู่ครองของแต่ละคนเป็นคนแบบไหน เป็นคนพูดจาตรงไปตรงมาไหม แล้วเป็นคนพูดจาไม่เพราะไหม เพราะบางทีอ่ะ มันก็อาจจะเรื่องของอะไรอ่ะเขาอาจจะพูดจาไม่เพราะมันช่วยเหลือคุณทำงานอ่ะ สมมติช่วยเหลือคุณเนี่ย แต่เขาพูดคุณไม่เพราะ เช่นบางคนอ่ะ พูดจาไม่ดี มันก็ส่งปัญหาได้เหมือนกัน ก็ให้ดูแต่ละคนนะคะว่ามันเป็นเรื่องอะไรเนาะ หรือ คู่ครองคุณเนี่ย อาจจะมีการไปปฏิบัติธรรมก็ได้ทีนี้การไปปฏิบัติธรรมของเขาเนี่ย เราก็ห่วงแหละ เขาไปที่ไหนอะไรยังไงหรือเปล่า ไปแบบไหนนั่งรถขับรถก็เป็นห่วงกัน เดินทางต่างๆก็ได้นะคะอันนี้ให้ดูแต่คนนะ ทีนี้ ดาวพุธคุณเองเนี่ยก็เป็นดาวเจริญกัมมะกัมมะมาอยู่สุภะเนี่ย บางคนเนี่ย จะได้ทำงานที่คุณปรารถนานะกัมมะสุภะหรือคุณก็จะประสบความสำเร็จในเรื่องของหน้าที่การงานก็ได้ บางคนก็ได้ประโยชน์จากการงานบางคนน่ะสามารถ บริหารจัดการเรื่องการงานและเรื่องของ ชีวิตได้ดี บางคน การทำงานนี่ก็จะมีความเจริญก้าวหน้าหรือถ้ามีช่วงนี้ถ้าคุณมีการแข่งขันการสอบ คุณมีโอกาสประสบความสำเร็จเกิดขึ้นได้นะ เพราะเป็นราชาโชคไงทีนี้ มีความร้อนอกร้อนใจว่าเฮ้ยแล้วเราจะติดบางคนนะเราจะติดอันดับไหน กังวลและว่าจะอยู่ ในสิ่งที่สมมุติว่าอ้าวสมมุติมีการแข่งขันสอบเกิดขึ้น คุณไปสอบ คุณสอบแล้วคุณอาจจะมีความกังวลว่าเขารับ20ตำแหน่งเนี่ยสมมตินะแล้วก็ขึ้นบัญชีไว้สัก50คนคุณอาจจะมีความกังวลว่าเฮ้ยครั้งนี้เราจะได้ไหมวะ หรือเราจะไม่ได้หรือเปล่าอย่างนี้มันก็มีเหมือนกันแต่ทีนี้มันก็มีอะแต่ละคนน่ะถ้าได้ มาอาจจะเรื่องเป็นตำแหน่งไหน1 2 3 4 5หรือเปล่าล่ะ เห็นไหมหรือติดสำรองหรือเปล่า ของแต่ละคนน่ะมันต้องไปดูตรงนั้นแต่ทุกอย่างขอให้แค่ว่า ขอให้ใจเย็นถ้าบางคนมีการสอบแข่งขันครั้งนี้ถ้าไม่ได้จริงๆนะไม่ต้อง ท้อแท้มีเปิดสอบแข่งขันอะไรสอบไปค่ะสอบไปเรื่อยๆมันต้องได้สักวันหนึ่งแหละอันนี้ก็ต้องดูแต่คนนะคะแต่เพียงว่าถ้ามันมีการพลาดสำหรับบางคนมีการพลาดเกิดขึ้นมาเนี่ย ก็อย่าเสียใจ จงเดินหน้าต่อไป เพราะยังไงทุกคนน่ะ มี เขาเรียกมีความสามารถกันหมดมีศักยภาพกันหมดทุกคนแต่เพียงว่าบางที มันยังไม่ใช่โอกาสของเราไงคะนะอันนี้ก็ฝากไว้นะคะก็ในคลิปนี้ก็มีแค่นี้ก็ไว้เจอกันคลิปหน้าก็ขอขอบคุณทุกคนค่ะที่เข้ามาชมคลิปกดติดตามกดแชร์ต่างๆก็ขอทุกคนเนี่ยพบแต่ความดีไม่ความทุกข์นะคะขอบคุณค่ะ